ครับสวัสดีครับ ครับวันนี้ผมอยู่ บ้านตนกลางนะครับตำบลสะพังอำเภอบันแทนจังหวัดชัยภูมินะครับ
ไอซี
มา
ซีเจ
เบิ่งน้ำท่วมนะครับ
อาปูใจนะป้าป้า
นี่ครับพี่น้อง ปีนี้นักเอาการนะครับ ในรอบสิบปีและสิบกว่าปี นี่นะครับ มิดไปเลยนะครับ ที่ด้านที่พี่น้องเห็นอยู่นี่ก็คือ เป็น นาเขานะครับนาเขา ครับจมหายไปเลย ครับพึ่งมามือสองมือนี่นะครับ ทั้ง ไหลมา ท่อนกันนะครับหลายหลาย นำมาจากหลาย อำเภอนะครับ มารวมกัน
ป้าป้า ป้าป้า ป้าป้าเกิดมา
ถอดลูกถอดเลยลูกถอดเลยถอดเลยถอดเลย
ไม่ถอยอย่าปีนจะกัดอ่ะ ปีนกัด
นะครับ
พ่อหนูเถิดมาไม่อยากให้ตลาด อาป่ามามา
นะครับน้ำมาจากเขื่อนจุฬาภรณ์นะครับ อ่างเก็บน้ำบ้านเขานะครับเกษตรสมบูรณ์ คอนสารนะครับไหลลงมาภูเขียว แล้วก็ไหลลงมาสู่อำเภอบันแทน นะครับ ครับท้องน้ำใหญ่ๆนะครับ มันหนุนกันอยู่นะครับในช่วงนี้ใน นี่นะครับพี่น้องครับพี่น้องผมให้เบิ้งมุมไกลๆนะครับนู้นนะครับไปไกลครับ นะครับเลี้ยวจนสุดหูลูกตานะครับมีแตะน้ำนะครับ เสาไฟฟ้าอยู่ไกลๆนะครับนู้นนะครับขาวๆนะครับ
ป้าป้ามาเนี่ย
นี่นะครับถึงโน้นนี่ก็ท่วมพี่น้อง
ป้าป้ามา
กันโน้นๆนะครับหมองโน้นๆนะครับ ก็ยังท่วมไปนะครับนี่มีจัดนะครับต้นเขานะครับ นี่ ที่เมื่อนั้นที่ผมอัพคลิปไป ที่พาลูกสาวมาเล่นน้ำนะครับนู่นนะครับที่เห็นเพิ่น ย่างไปนะครับช่วงนั้นนะครับประมาณ สองร้อยถึงสองร้อยเมตรนะครับลงไปนะครับ ครับ ครับบ่คิดว่าสิมาหลายขนาดนี้ ครับหายไปเลยนะครับต้นเขาหายไปเลยจมไปเลยนะครับ บ่รู้ว่าอีกจังมือน้ำจะลดลงนะครับเพราะว่า น้ำจากทางเขื่อนจุฬาภรณ์นะครับ ของคอนสาร นะครับปล่อยลงมา หลายล้านนะครับต่อมือนะครับหลายล้านลูกบาศก์เมตรต่อมือนะครับ ปล่อยลงมานะครับมาหนุนกัน ครับทั้งด้านล่างครับน้ำท่านี้ก็จะไหลลงไป น้ำเซินนะครับน้ำเซินไหลลงสู่เขื่อนอุบลรัตน์จังหวัดขอนแก่น นะครับ พื้นที่นี่ ท่วมนี่น่าจะหลาย ร้อยไร่นะครับหรือว่าหลักพันไร่นะครับที่ท่วมไปมิดเนี่ยครับ ปีนี้หนักหนานะครับท่วมทั่วประเทศ ครับว่าจะอยู่หม่องใด
แม่ปลาดูจะขี่เรือ
หม่องคุ้มหรือนวลนะครับขนนนวลยังท่วมเลย
แม่ปลาดูจะขี่เรือ
อืม
แม่ปลาน้องใส่ดังขี่เรือ แม่มาใส่ดังขี่เรือป่ะ
ไปแล้วลูก
แม่มาใส่ดังขี่เรือไป
เรือไปไหนนะลูกมันไปไม่ได้เรือผูกโซ่ไว้กับเสาไฟฟ้าใช่ไหมนะ
อื ม
ขึ้นขึ้นขึ้น
ไม่ขึ้นอ่ะ ไม่ขึ้นอ่ะ
เดินไปอีกเดินไปอีกเดินไปอีกใกล้ลงไป ไป เออ
มันมีกับไปที่ไหนก็
น้ำมันไหลอยู่แล้วลูกน้ำมันไหลอยู่เนี่ยเห็นไหมเนี่ย
ปืน ปืน
ขนาดผมยืนอยู่เนี่ยครับอยู่
ป้าป่าป้าป่ามาเนี่ย
ทาง ตัวนี้เป็นทางคอนกรีตนะครับที่ที่นี่ครับที่ที่พี่น้องเห็นอยู่เนี่ยครับทางคอนกรีตลงไปนะครับ ทางคอนกรีตลงไป ตอนนี้ผมยืนอยู่เนี่ยคือลึกประมาณหัวเข่าหนึ่งนะครับถึงหัวเข่าแล้วล่ะ เขาลงมาข้างล่างไปเรื่อยๆนะอยู่ประมาณพลิกแอวนะครับ พลิกแอวแค่นี้เอือกหลับพี่น้องโอ้มันเรือขึ้นไปนะครับตัวนั้นแต่เพียงหน้าเอือกนะครับ
ป้าป่าป้า ป้าป่าไปตุ้มพูน
มันลึกแล้วลูกมันไปไม่ได้
อ้าอ้า
อืม
ตรงนี้มันเลอะพ่อ ตรงนี้มันเลอะ พ่อหนูดัดโดนน้ำได้ไหมอ่ะ
ลงไม่ได้ดอกลูก น้ำมันลึก
ไม่รู้ขบพ่อ
ครับท่วมครับผมในพี่น้องแล้วจนสุดลูกหูลูกตานะครับโอ้นะครับเสาไฟฟ้าไกลๆนะครับขาวๆไกลๆนู่น
เดี๋ยวพ่อ หนูติดใจเย็นนะ
นะครับท่วมไป ครับรอยต่อของอำเภอหนองเรือนะครับกับอำเภอบันแทน ครับเป็นลำน้ำห้วยหมาตาย แล้วก็ลำน้ำเซินนะครับที่มาจาก คอนสารนะครับ ครับเก็บภาพเก็บบรรยากาศนะครับพี่น้อง กับในรอบ สิบปีนะครับหรือสิบกว่าปีนะครับที่ เพิ่งมีน้ำมาอีกนะครับรอบหนึ่งนะครับที่ท่วมหนักหนา เอาการนะครับ ครับพี่น้องนี่ขนาดปีนี้นะครับฝนงดฝนทิ้งช่วงมาตลอดนะครับตั้งแต่ เริ่มตั้งแต่เดือนพฤษภานะครับจนถึงเดือนกันยานะครับ เพิ่งมาวังที่
พ่อเจน
สิบกว่านะครับสิบกว่ากันยายนครับที่ผ่านมานะครับ
อ้าวพ่อเจน
ประมาณอาทิตย์หนึ่งนะครับฝนตกอยู่เต็มเต็มอาทิตย์หนึ่ง นะครับ น้ำขนาดนี้นะครับ ครับปีนี้ คิดว่า บ่ได้กินข้าวแล้วพี่น้องนะครับบ่แม่นเกิดจาก น้ำท่วมนะครับเกิดจากที่ฝนงดฝนทิ้งช่วงนะครับฝน แรงนะครับปีนี้นะครับเหตุให้ข้าวกล้านะครับ บ่งามนะครับบ่อุดมสมบูรณ์เต็มที่นะครับ คันถ้า ผ่าน กลางเดือนตุลาไปแล้วนะครับฝนบ่มานี่ก็คือ บ่ได้กินข้าวนะครับ วันนี้ ผิดไปตามที่คาดการณ์ไว้นะพี่น้อง ครับเนาะมาทีเดียวนะครับ ท่วมเลยนะครับท่วม
ป้าปาหนูได้เล่น
หนักขนาดนี้
ตัวนู้นอ่ะ อาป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 า
ครับ
ไป